ยังไงเราไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะรีบเปิดเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เราจะแจ้งบอกนะครับ แต่ไงนะครับ เดี๋ยวเอาไปแจ้งอีกทีก็ประมาณวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันพุธนะครับ เพื่อให้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็อ่านนะครับ จะได้ไปเปิดห้องกันนะครับส่วนเมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์นะ เราปิดห้องอย่างช้าเลยนะครับ ปิดห้องโคตรช้าเลยเนาะ ปิดห้องอย่างช้านะครับ เพราะว่า ปิดอีกทีก็5 โมงเย็นกว่าแล้วมันก็เริ่มมืดแล้วไง เริ่มมืดแล้วก็งั้นแหละนะครับ เริ่มมืด มากขึ้นแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับ ฝนก็ยังคงตกลงมานะครับ ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้จะถ่ายมือถือหนักหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนอาบน้ำฝนตกก็เลยอาจจะเอามาถ่ายภายในห้องนะครับ สัก10เมื่อกี้เกือบ13 นาทีนะครับ แต่ยังไม่เกิน limit เวลานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาติดตามอากาศกันช่วงระยะยาวนะครับ นะครับ ถ้าขออภัยเรื่องในสภาพอากาศก็อาจจะต้องขออภัยได้นะคะทุกคน เพราะบางครั้งอาจจะสภาพอากาศบางครั้งอาจจะพยายามตัดสินใจเราเสมอนะครับ ในบางครั้งสภาพอากาศอาจจะตัดสินใจได้นะคะดังนั้นก็ ติดตามให้เป็นความรู้แล้วก็ ความมั่นใจภายในอนาคตนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะทำให้เกิดการพัฒนาภายในรูปแบบอนาคตได้ อย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งนะครับ การที่เราต้องถ่ายคลิปต่อไปนะ มันก็ยังคงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถรับรู้ถึงข้อมูลได้ในอนาคต ซึ่งอาจจะตามมาสู่ข้อมูลที่เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็สม่ำเสมอได้ แต่ยังไงนะครับ วันที่มันสัปดาห์สุดท้ายนะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่จำไว้ให้ดีนะ วันที่28